แจ่มเป็นแจ่มเลยเนาะ แจ่มมาก แจ่มมากเลย โอ้ย น้ำยังมีแต่อยากไปเที่ยวอย่างเดียวทั้ง
สาวดาวเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
กำลังเตรียมข้าวเฮ็ดบั้งข้าวหลามจ้า บรรยากาศแบบนี้เอิ้นบั้งข้าวหลามพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบั้งข้าวหลาม
จ้า ข้าวก่ำ
สาวดาวกำลังเสิร์ฟให้มันสะเด็ดน้ำ
จ้า น่าจะพอเลย
เพราะว่าบัดแล้วเฮาก็ยังใส่น้ำอยู่เด้เนาะ ใส่น้ำอันนะ
เฮ็ดน้ำแบบ
น้ำกะทิกับน้ำตาลเฮามากวนใส่กันนะ เฮาไปลงไปกวนอยู่ลุ่มเนาะ อันนี้ข้าวขาวทุกคน เมื่อกี้นี่ข้าวก่ำ อันนี้ข้าวขาว เฮ็ดสองแบบ
แต่ละมื้อก็กิน อ้าว พี่น้องอยู่เพื่อกินหรือกินเพื่ออยู่
เฮาบ่เฮ็ด เฮาบ่สิมีแนวเฮ็ดซะบ่ บ่มีแนวถ่ายคลิปแล้วบ่
อันนี้จะเป็นข้าวของฉันนะคะ
ข้าวขาว ข้าวน้องดาว ข้าวใหม่
หนูสีมาใหม่ๆเลย
ใหม่สดๆจาก
ใช่ สดๆจากโฮงสีเลย
โล 40 พันได้ข้าวก่ำ
ข้าวก่ำนะวะ
เออ
จำสิแซ่บมื้อ
40 พันมันจักบาทเท่า
โอ้ย 40 พันจักบาทเฮ้ย
ฮะ
40 พันจักบาท
60
20 พันกับ 30
50 บาท
60 บาท
30 พันกับ 50 บาท 30 พันนะ 50 บาท
อันนี้ 40 พัน
บาทอันนี้
60 เนาะ
เออ 30 บาทกับ 20 พันนะ
ก็จะหันบอก กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้สาวจิ๋วมานาสาวปานีอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วก็คือจะบ่ได้กลับเมือนาบัดนี้ค่ะ เมือบ้านต่อ มีงานต่อทุกคน งานอดิเรกเนาะ ตอนนี้ก็สิมาอันหายบั้งข้าวหลาม อันสูตรสาวปานีเนาะทุกคน สาวจิ๋วก็บ่เคยเฮ็ด เพิ่นว่าบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อ เออ บ่แม่น <laughs> มันเลยสิแซ่บ บ่ได้ใส่กะทิทุกคน ใส่แต่น้ำตาลกับเกลือแป้งนัว สาวปานีว่า แต่ว่าอันสาวจิ๋วน่ะบ่เคยเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวลองมาเบิ่งสูตรสาวปานีมันจะแซ่บบ่ทุกคนเนาะ เฮ็ดสูตรแบบพื้นบ้านเนาะ สูตรแบบ
แซ่บ แซ่บแบบบ่มันได้เลย
เฮ็ดสูตรแบบเฮาบ่มีกะทิ
มันก็หวานๆ หอมๆ หอมๆ บั้ง
หอมข้าว หอมไม้
แต่มันสิบ่มัน
แต่ว่าคนที่เขาเจ้ามักมันน่ะ เขาเจ้าก็บ่แซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ แม่นบ่
แซ่บอยู่ได้ละมื้อนะ
เออ ก็ลองเบิ่งสูตรซุปปานีเนาะทุกคน แต่สาวจิ๋วก็บ่เคยเฮ็ด
บ่ได้ใส่เกลือ บ่ได้ใส่หยังยังแซ่บ
เออ
ให้บั้งบ่ มันหอมบั้ง
หอมบั้ง ตั้งไว้ซื่อๆ
ขนาดเฮาซื้อเขาเจ้าบ่มัน เฮายังว่าบ่แซ่บ เขาว่า ทุกคน เวลาเฮาซื้อกินน่ะ
บ่อยาก
เฮ้ย บัดเฮาซื้อเขาเจ้ากินน่ะบ่มันบ่หวานซื่อๆอยู่ พัดคือว่าบ่แซ่บซั่น
เอ้า เขาใส่บ่แซ่บ มันบ่นัว
มันเจ้าแหลวอยู่หั่นเด้ทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งซุปปานีกำลังกอย
แล้วแป้งให้นั่นก็ยังให้หนึ่งดอก แล้วยังให้ เจ้ามันก็ อะไร เฮ็ดไปได้ไหม ให้ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน
กกน เว้ย นี่นะ กกน
ใช่
นี่
บ็อกเซอร์
บ็อกเซอร์
หายไปเบิดหั้นแหละ คงเนี่ยมันลม <laughs> หาหม่องเฮ็ด
ເກືອ.
ເທົ່າໃດປາບາງກີ້ນີ້ ບາງນີ້ຍັງໄດ້ປາກະປຸກໜຶ່ງ ເຮັດໄວ້ ພໍດີໄດ້ກິນຍາມໜາວ.
ມັນໄຫນ ມັນເຫຼັ້ນດຽວ ມັນມີແນວຫຼິ້ນ.
ໃຫ້ ບາດນີ້ ໃຫ້ ໃຫ້ ໂອເຄ.
ເຈັບເປັນເຕັງຂາກູ ຢ່າເອົາຂຶ້ນ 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 ວົນມາແຫຼະ ເຈົ້າເຮັດ ມັນຊິບໍ່ຕິດເພິ່ນ
ທາງໃດບໍ່ຢາກຕິດ ດຽວທາງໃດກ່ອນກໍໄດ້. ດຽວເຮົາເອົານ້ຳລົງໄປ ເອົານ້ຳລົງມັນກໍໄຫຼລົງ.
ເອີ ຢາກຂ້າວຫຼາມ ບັ້ງນ້ອຍຫຼືວ່າບັ້ງໃຫຍ່?
ຢ່າໃສ່ເຕັມຫຼາຍ
ຢ່າ ໃຫ້ນ້ຳ ໃຫ້ເຂົ້າໃສ່ ໃຫ້ແລ້ວໃຫ້ລົງໄປເຄິ່ງຕອນນັ້ນເດີ. ພໍພີ່ສັງ ໃຫ້ມັນເຄິ່ງພຸ້ນ ເຄິ່ງມືເອົາມືນັ້ນ ແລ້ວຈັ່ງເອົານ້ຳລົງ. ມັນບໍ່ໄດ້ສວດຂຶ້ນມາປານໃດ ແມ່ເຫັນບໍ່ ມື້ນັ້ນນະ ຍັງບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ. ນີ້ບອກບໍ່ເຄີຍ ໄອ້
ໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງ
ແມ່ລູກອ່ອນ ເອົາ ພໍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ເອົານ້ຳລົງ. ບັດນີ້ກໍ
ນັ້ນໄປຫຼິ້ນນຳນ້ອງ ໂອ້ ມັນຊິກິນຕົວດຳບໍ່? ບໍ່ມັກຂອງດຳ.
ໃຫ້ແລ້ວ ໃຫ້ແລ້ວ ບໍ່ຊິກໍຈະມາກອກນ້ຳ. ໂອ້ຍ ບາດນີ້ລະຊິໄດ້ໜຶ້ງເຂົ້າ ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມມີແຕ່ບັ້ງແນວຮູນ້ອຍໆ ໜຶ້ງເຂົ້າ ເພາະວ່າ
ສີດຳສີແດງກໍຂາຍກ້ຽງບໍ່ຍັງ.
ເອີ
ດຳປີປີກໍແຊບຢູ່ທາງໃນ
ວິຕາມິນມັນຫຼາຍ. ມາເດີອ້າຍ ມາຊື້ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມຊ່ອຍແດ່.
ເອີ ເອີ ມັກ ໃຫ້ເອົາມືຄຳເບິ່ງບໍ່? ບໍ່ແລ້ວ ຊື້ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມບໍ່ເຄີຍເອົາມືຄຳໄດ້ເຮົານະ. ມາກັບກ້ອງໂຕເອີຍປານນີ້
ໄປ ໄປ
ໝາກໍຢາກກິນບັ້ງເຂົ້າຫຼາມບາດນີ້. ໂອ້ຍ ລົມຊະບັກກະດໍແທ້ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ.
ຖອຍ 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 ເພາະວ່າມັນລົມ.
ລົມມັນລົງໄປພຸ້ນນະ.
ໃສ່ເຜືອກ ໃສ່
ໄດ້ຖ່ານມັນ ໄດ້ຖ່ານມັນ ຫຍັບອອກມາ
ຖອຍກ່ອນ
ເອົາມາເປັນຖ່ານແລ້ວກໍຖອຍ ຖອຍ ເອົາສຸດແຕ່ພາກັນຖິ້ມໃສ່.
ເອີ ຈັກວ່າແນວໃດ ຖອຍອອກ
ຈັກວ່າແນວໃດ ສັ່ງຖອຍບັດຖິ້ມ
ສັ່ງຖອຍບັດຊຸມໃສ່ ຊຸມໃສ່ ແມ່ນ ຄືນນະ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ຜູ້ລາງຄົນບໍ່ກິນດາກໃສ່ກ້ອງໝູ່.
ອີ
ອຸກອັ່ງເດ້
ວຸ່ນວາຍ
ໄວ້ໃສກໍບໍ່ຄັກ
ວຸ່ນວາຍແຮງເນາະ.
ຕັ້ງໄວ້ໃສກໍເຫັນດາກ.
ເອີ ຢູ່ໃສກໍຍັງເອົາດາກມາໃສ່ຢູ່.
ໂອ້ຍ ບັກອັນນີ້ກໍໄດ້ ເຕັມແມ່ນຊາດ ມຶງແນ່ເອີຍ.
ເພິ່ນນະບໍ່ໄດ້ເບິ່ງກ້ອງໝູ່ໃດ
ເບິ່ງຢູ່ ເບິ່ງກ້ອງທາງນັ້ນບໍ່ໄດ້ຕັ້ງ ທາງນີ້ກໍປິ່ນດາກໃສ່. ໂອ້
ເຕັມກ້ອງເຂົາ.
ມຶງແນ່ ມຶງແນ່ ເປັນຕາໜ່າຍ ໄອ້ກະມັນກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຊ້ຳບໍ່ເບິ່ງ.
ສັນລືມເບິ່ງ
ສຽນຊິຕຳດາກ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນຫຍັງເນາະບັດນີ້.
ສຽນຊິຕຳ
ເອົາ ແມ່ນຫຍັງບັດນີ້.
ກຳລັງເລີ່ມແຫ້ງ.
ເຮັດງາມໆ ຄ່ະ ເຮັດງາມໆ.
ເອີ ແຊບແນ່ນອນບັດນີ້.
ຫັນໜ້າມາຊັດໆ.
ໂອ້ຍ ຂີ້ຮ້າຍ ໂຊ
ໂຊຂີ້ໂພແນ່
ກູນາຍມືກ້ອງນີ້ເດ້ແມ່ລູກອ່ອນ.
ໂຊຂີ້ໂພສີຊົມພູແນ່.
ເປັນຕາຢ້ານ.
ເອົ້າ ພັດອອກຊ້ຳ.
ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນງາມເນາະ. ຖ່າຍແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍນຳແນ່.
ມາທັນໄດ້ຖ່າຍ.
ແນມມາ ເອົາໃໝ່.
ເຮັດຫຍັງດຽວ?
ແມ່ມາຈັບອັນນີ້ຊ່ອຍຂ້ອຍກ່ອນເດີ.
ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງລົມນະ. ອ້າວ ລົມມາພໍດີເດ້.
ນ້ອງໄທກາອາບນ້ຳໃຫ້ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເປັ່ງໂຕໂຍອາບ ຢານີ້ສັ່ນກັບໆ ຂ້າງກະແຕສັ່ນກັບໆ.
ถ่ายรูปบ่เดี๋ยวนี้
เอาใหม่ หนึ่ง สอง โอ้ย ไทกาเอ้ย เริ่มไหม้แล้วค่ะทุกคนค่ะ ใกล้จะสุกแล้วทุกคนจ๋า นี่แม่นบั้งข้าวหลามนะทุกคน มักแบบใดทุกคน มักบั้งใหญ่หรือบั้งน้อยเลือกเอาเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศลม ลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้องไทกานั่งเฝ้าแม่ ลมพัดวีวีทุกคนจ๋า สาวจิ๋วยังอยู่นาสาวสุปนีเด้อทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเด้อทุกคนจ๋า ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง ยังบ่ได้เมือทุกคน ยังอยู่เฮือนนาสาวปนีอยู่ ยังเผาบั้งข้าวหลามบ่แล้วทุกคนเอ้ย ใกล้แล้วแหละ ใกล้สิสุกแล้วแหละ บั้งนะก็จนไหม้หั้นเด้ เริ่มไหม้เริ่มหยังละทุกคนเอ้ย ว่าแม่นมันสุกแล้วบ่เนาะ ตัวมันไหม้นะเนาะ นะ สองบั้ง มันสุกเลยเด้ เพราะว่าย่านน้องไทก้าอยากนอน มันเคยนอนไวนะทุกคน สาวจิ๋วสิได้ขอเมือก่อนเด้อทุกคนเด้อ แล้วแต่น้องดาวอยู่นี่ <laughs> น้องดาวยังสุมไฟใส่อยู่ เออ เพราะว่ามันบ่ทันสุกนะ เบิ่งโตพวกอันบั้งใหญ่ๆนะดาว เบิ่งก็ฮู้ เพราะว่าข้าวมันยังอันน่ะอยู่เด้ โตบั้งหนานะ โอเคละทุกคน สาวจิ๋วสิเมือเฮือนก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก่อน ทุญา น้องนาเบีย สาวจิ๋วเข้ามาบ้านพู้น หลังจากเฮาอันเผาบั้งข้าวหลามแล้วก็สิมาผ่า ให้ทุกคนผ่าบัดนี้ พู้น เด็กๆนั่งถ่ากินบั้งกะดามหั่นน่ะ <laughs>
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
นอนใหม่ นอนมา น้องแหวน แหวนอ้วน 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 อีอ้วน
จิ๋วยังเฮ็ดอยู่บ่ละคนนะ ยังคนยังหนกอยู่
ลอกเอาบัดนี้ เออ หรือว่าเฮาลอกแต่ผู้ขึ้นมาบ่ มันจังติด ลอกแต่ลุ่มเนาะ เจียมันจังติดเนาะ ถ้าควรคอยวิธี มีวิธีลอกได้ เจียมันจังติด เออ เฮาลอกนะเด้ทุกคน ทุกคนกำลังลอก คอยลอก เออ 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 ลอกแบบจะลอกหั่นแหละ คอยนั่นๆ เฮาลอกบ่เป็นเจียก็บ่ติดแล้วเนาะ ตะคงเนาะ เออ ลอกเอาเลย นาเบีย มันเปื้อนน่ะ ถ่ากิน ผู้ไปกินอยู่พู้น อย่า ย่านเขาเฮ็ดกัน
แม่ บั้งข้าวหลามยังคือน้อย
อ้าว มันอึดไหม
มันคือบ่นั่นบาดนี้จิ๋ว มันคือบ่ มันคือติดอันนี้ จิ๋วติดอันนี้
ลอก คอยลอกเอา
เอาจานบ่มาใส่นะ
ไม่ ไปเอาจานลูก ไม่
ใส่นาง จาน
ตัวนี้ขาวก่ำ ตัวน่ะขาว
จานมา
ลอกเบิดสามโลด
จานมา เออ เอาตัวนี้ก่อน เออ มา บ่ได้เปียกแล้วว่ะ
แล้วมันสิเหี่ยแล้ว
มา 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 เด้
เด้ จกเบิ่ง จกกิน
ไปเขากินเบียร์ ไปกิน ไปกิน
ไปกินนะแม่
กินเด้อเบียร์เด้อ
ไป ไป ให้ตะคงบีให้
ตะคงบี บี
ตะคงบีให้เขาแน่
บีแน่นะ
ไปแหละผู้
อันนั่งไหน
ไผ มักเฒ่าบ่
มักนาเบียร์
นาเบียร์แล้วมันอยาก
เอาเนี่ย เอามา โอ้ยเนาะ หมุน อันนี้
เอาโตมีเจี้ยน่ะให้มันน่ะ ตะโค้งบักนั้นมันมักบ่มักแหลว
นี่เอา
ระวังจอกเจ้าเด้อ จอกแตกเด้อ
จอกแตกจะได้ของเงิน
เอาจอกยางน่ะให้มันน่ะ
จอกยางน่ะ
จะไปเฮ็ดหยัง
บีให้บักหน้าเบียร์แน่ บ่ เอาตัวแหลว เอาตัวนั้นน่ะ
เอานะ
มันสิเปื้อน
เอาตัวนั้น
หวานอยู่บ่
หวาน
บ่ เขาเฮ็ดแบบบ่ให้มันหวานแฮง เฮ็ดแบบธรรมดา ป้า อีแวนกูตื่นได้ กูผีหลอก
มันบ่สุก
บ่สุกบ่ ข้าวก่ำนะ บ่สุกบ่ หากตัวปลายน่ะสุกบ่ อยู่เทิงน่ะสุก
เป็นหยัง
บ่ ข้าวก่ำแนวนี้ บ่เห็นนะเฮานึ่งนะ บ่สุกบ่ เอาพาเบิ่งตัวนี้ คือว่าเผา
แม่กินน้ำจากของนะ
บ่ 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 คือว่าเผานำ เผาแท้เผาว่าเลยนี่ ตัวนี้เอาไปเผาอีกเนาะ ไปเผาอยู่เตา
ผ่าเดี๋ยวบ่จะตัวนี้จิ๋ว
ผ่าโลด สีขาว ลองเบิ่ง ข้าวขาวมันสิอ่อนกว่าข้าวดำเด้
เป็นหยัง
ข้าวขาวมันสิอ่อนกว่าข้าวดำหวา ข้าวดำมันจะแข็ง ตั้งแต่เฮากินข้าวทางขยะขยี้เขาเฮ็ดก็ยังแข็งเนาะทุกคน
จิ๋วว่าจิ๋วมาใกล้กันให้กูหน่อยดิ
เบิ่งสีขาว บัดนี้รุ่นสีขาว บั้งข้าวหลาม อ้าว ของตั้งบ่ได้เฮ็ดหวาน
ตั้งบ่อึดสิยากเลยลูก เอาตัวใหม่ ให้มันจะไปโยนแต่น่ะ โยนหินระวังถือเขาเว้ยน่ะ อย่าเด้อ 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 อย่าดื้อเด้อ
มันดื้อได้เนาะ
ดื้อได้
มันสิบาด
กินโลดลูก มันบ่หวาน บ่หวานบ่มัน ของแนวบ่ได้ใส่กะทิ ตำปลาปลานี่บ่ได้ใส่กะทิ
ปลาปลานี่
โอเคทุกคน ผ่านอยู่ เฮ็ดกินเล่นกินเองหั้นนะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย คันเฮ็ดขายก็บ่ผ่าน
ผ่านอย่างกินเอง
โอเคทุกคน พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนจ้า บ๊ายบายเด้อ คลิปนี้เด้อ บ๊ายบายก่อน มาเบียร์ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย